หัวข้อวันนี้ครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องแบบนักเรียนครับชุดนักเรียนครับยังมีความสำคัญอยู่ไหมกับการเรียน
หนูคิดว่ามันจำเป็นต้องมีนะเพราะเขาจะได้รู้ว่าเรายังเป็นนักเรียนอยู่
ไม่รู้ดิมันแบบว่าใส่แล้วมันรู้สึก proud อะ
ถ้าเราอะตั้ง mindset ว่าใครแต่งตัวยังไงก็ได้ที่ไม่หนักหัวใครอะหนูว่ามันโอเค
สมมติผมยกตัวอย่างเลยสมมติว่าเราโดนโจรปล้นเนี่ย เราจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร
ตำรวจ
เรารู้ได้ไงว่าคนนั้นเป็นตำรวจ
ครับแล้วครับห้องเสรีแห่งความคิดครับที่ให้คุณและคุณและคุณและคุณครับได้มาถกมาเถียงกันในหัวข้อที่เป็นประเด็นในสังคม หัวข้อวันนี้ครับผมเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องแบบนักเรียนครับ กำลังมีเป็นข่าวเลยครับว่ามีเขาเรียกกลุ่มคนจีนชาวจีนนะชาวจีน
ผมเพิ่งไปเห็นมาเหมือนกัน
ดูซีรีส์ดูละครของไทยเงี้ยแล้วก็แบบชอบชุดนักเรียนแล้วเหอะมาใส่ชุดนักเรียนทำให้กระแสเรื่องชุดนักเรียนกลับมาอีกครั้งก็มีข่าวกันความถามวันนี้ครับก็เลยบอกว่าประเด็นของวันนี้นะชุดนักเรียนครับยังมีความสำคัญอยู่ไหมกับการเรียน
สำคัญนะสำหรับผมอ่ะคือต้องมองว่าบางทีคนต่างจังหวัดอ่ะที่แบบมีรายได้น้อยอ่ะการที่จะมีเสื้อผ้าเยอะๆเพื่อจะใส่ไปโรงเรียนอ่ะ มันไม่เหมือนคนในเมืองที่แบบคนที่มีกำลังซื้อเสื้อผ้าเยอะๆใช่ป่ะ ก็จะโดนเหมือนเราใส่ซ้ำอ่ะเพราะว่าเด็กต่างจังหวัดเสื้อเล่นเสื้อที่ใส่ปกติมันก็มีไม่กี่ตัวสองสามตัวบางคนอ่ะบางทียูนิฟอร์มมันก็สำคัญเพราะว่าใส่ไปโรงเรียนมันมีตัวเดียวมันจบ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเด็กในเมืองเขามีหลายตัวเงี้ยเขาก็ไม่ซีเรียสที่จะใส่ชุดไหนไปก็ได้แต่คนต่างพูดถึงว่าต่างจังหวัดเนาะ
เราอะเห็นแล้วเรารู้สึกว่าภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นตอนนั้นอะผิดระเบียบก็เข้าห้องปกครองแต่ใครอยากจะมีปัญหาบ่อยๆใช่ไหมแต่ความคิดเราอะเราก็รู้สึกว่าแม่งเปลี่ยนได้นะเว้ยจริงๆแล้วว่าทุกอย่างมันลดหย่อนได้มันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ทำไมเราจะต้องแบบตัดผมสั้นเท่าติ่งหูทั้งๆที่ผมเรายาวแล้วเราก็สวยอะ
มันก็จำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างสมมติผมยกตัวอย่างเลยสมมติว่าเราโดนโจรปล้นเนี่ย เราจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร
ตำรวจ
เรารู้ได้ไงว่าคนนั้นเป็นตำรวจ
ทำไมไม่ใส่ชุดตำรวจ
ยูนิฟอร์มทั่วไปด้วยนะยูนิฟอร์มหลับใหญ่
แม่งคมว่ะนี่คมว่ะ
ยืนตะเบ๊ะอยู่ก็ได้
นั่นจ่าเฉย
ยืนตะเบ๊ะอยู่ก็รู้
อันนี้ถูก
มันก็สำคัญบ้างไม่สำคัญบ้างก็ตามที่เขาบอกดร.เขาบอกว่ามันก็ใส่ได้เป็นบางช่วงบางจังหวะบางจังหวะก็ควรจะฟรีสไตล์ได้บ้าง สำหรับผมก็ยังสำคัญอยู่บ้าง 50-50
หนูคิดว่ามันจำเป็นต้องมีนะเพราะเขาจะได้รู้ว่าเรายังเป็นนักเรียนอยู่เพราะในสังคมไทยมันมีชุดนักเรียนมาตั้งนาน
บางคนหน้าแก่ไง
ใช่บางคนกลับมาเรียนใหม่ก็มีพี่บางคนอายุ 50-70 แล้วเขากลับมาเรียนใหม่เขาก็ใส่ชุดนักเรียน ปุ๊บเราก็รู้ว่าอ๋อเขาคือนักเรียน
มันก็ยังสำคัญอยู่นั่นแหละเพราะว่ามันจะเป็นเครื่องบ่งบอกให้ว่าให้ตัวเราอ่ะอยู่แบบว่าอยู่ภายในใต้ในกฎระเบียบของโรงเรียน แต่ว่ามันโรงเรียนผมนะมันก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนแล้วแบบว่าให้วันหนึ่งอ่ะแต่งชุดฟรีสไตล์มาได้เลย
คือเป็นเด็กเราไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะตื่นเช้ามาเห็นชุดนักเรียนใส่ก็ไปเลยถ้าเกิดเราไม่มีชุดเนี่ยไม่รู้จะเอาชุดไหนใส่ไปสมัย
ไม่มีไอเดียไม่มีไอเดีย
ใช่
ไม่มีไอเดียแล้วกูใส่อะไรดีวะ
ใช่
ไม่ต้องนั่งคิดเยอะ
ไม่ต้องคิดเยอะมันเสื้อนักเรียนเรียนก็จับมาใส่
ผมชอบชุดนักเรียนที่สุด
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันมันคือจริตส่วนตัว
จริต
เอ็งชอบที่ใส่หรือเอ็งชอบชุดนักเรียน
มึงบอกความจริงเข้าไป
เป็นยังไง
ไม่มันแบบผมชอบใส่เองมันดูใส่แล้วมันรู้สึกพราวแบบว่าไปถึงปุ๊บอะในบรรดาห้องเรียนนะผมรู้สึกว่าเสื้อผมขาวสุด ขาวสุด ป้าซักให้ป้ารีดให้
ต้องชื่นชมป้าไม่ใช่
ไม่รู้ดิมันแบบว่าใส่แล้วมันรู้สึกพราวอะ
ชอบกางเกงนักเรียน
ว่าไป
อยากคุยมันมีกระเป๋าลับ
อะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋าลับผู้หญิงมีป่ะกระเป๋าแล้วกระเป๋าลับเวลามันขาดเวลาเราคันข้างในเราก็เขี่ยในกระเป๋า ไม่มีใครรู้ทำอะไรอ่ะล้วงหยิบเหรียญ
เขาไม่ได้ใส่เหรียญกันเหรอ
เห็นไหมมันทำให้เราซ่อนความลำเค็ญไว้นะ
คิดว่าข้อดีของเครื่องแบบมันมีอะไรอีกบ้างอะที่เขาจำเป็นต้องมีอะ
สมมติผมยกตัวอย่างเลยสมมติว่าเราโดนโจรปล้นเนี่ย เราจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร
ตำรวจ
เรารู้ได้ไงว่าคนนั้นเป็นตำรวจ ผมไม่ชอบใส่นะ ผมชอบจะแต่งตัวผิดกฎระเบียบไป มันขี้เกียจรีดพี่ผมตื่นสาย
โรงเรียนอะไรวะแค่ยับก็ผิดกฎ
ไม่เอาให้ใส่ได้ไม่เรียก
เราไม่ใส่เองเราเลือกที่จะใส่ชุดโปโลมันง่ายกว่าพี่
เอ้าเหรอเราไม่โดนเล่นงานเหรอ
ก็โดนบ้างไม่โดนบ้างแล้วแต่อาจารย์เขาใจดีไม่ใจดีวันนั้น
ผมเชื่อว่าเด็กทุกคนชอบใส่ชุดนักเรียนแต่ถ้าบังคับมันจนเกินอ่ะชุดนักเรียนต้องอย่างนี้อย่างนี้มันอย่างนี้พับอย่างนี้นี่ขอบอกว่านี่พับทำไมวะนี่ใส่เสื้อทำไม มันก็ไม่ชอบ
สำหรับมุมของผู้หญิงมันต้องมีแฟชั่น
เหมือนกันหมดใช่ก็เหมือนกันหมดดิ
ไม่ค่ะ ไม่เคยเหมือนกัน เด่น
ยังไง
กระโปรงต้องสั้น ถุงเท้าต้องยาวเสื้อต้องแบบใหญ่ๆ เพราะว่ามันจะได้แบบแหวก ไม่ สมัยนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนสมัยหนูนะแล้วก็โดนคุณครูตัดกระโปรงค่ะใส่ผ้าถุงก็รู้สึกว่าโดดเด่นมากตอนอยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นสนุกไปอ่ะจากที่แบบเขาจะเป็นบทลงโทษอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาหาเหลี่ยมจากเครื่องแบบที่มันน่าเบื่อเขาทำให้มันมีสีสันมีแฟชั่นได้ดีลองดีไซน์ทีนี้ของชุดนักเรียนของสปายอ่ะคล้ายๆกับของกิ่งของสปายคล้ายๆของเวลาผมใส่ชุดนักเรียนหรือชุดนักศึกษาผมก็แล้วแต่คือเราใส่ชุดตามระเบียบเขาจริงแต่เรามีการ adapt ดีไซน์เพื่อมันฉีกกฎออกไปนิดหน่อยมีความสุขเล็กๆกับการกูได้แหกกฎ
ผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบพับกระโปรงเขาจะต้องแบบปิดเข่าแต่ส่วนมากนักเรียนส่วนมากมัธยมนะจะเลยเข่า เลยเข่าแล้วก็พูดง่ายคือมันสะดวกมันเย็น
ใช่
จริงๆถ้าเกิดเฉพาะโรงเรียนผมไม่มีปัญหาถ้าเกิดแต่งอิสระน่ะยิ่งมีปัญหาผู้หญิงเนี่ยเอาง่ายคือวันหนึ่งคุณต้องวางแผนว่าคุณจะใส่ชุดไหนไปสู้กับเพื่อน ถ้าเกิดนักเรียนเอาแค่ขาว
ปวดหัวอีก
ขาวสะอาด
แค่นั้นพอแล้ว
นะแค่นั้นเองบางคนบอกว่าชุดนักเรียนเพิ่มภาระไม่ใช่หรอครับลองไม่เป็นชุดนักเรียนอ่ะยิ่งเพิ่มภาระ
แต่เดี๋ยวนะครับ
แต่งไปโครงกันว่างั้น
เดี๋ยวนะครับ ประเทศที่เขาเจริญกว่าเราอย่างอเมริกาอังกฤษหรือว่ายุโรปอะไรต่างๆเขาก็ไม่ใส่ชุดนักเรียนเขาก็ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไร
ไม่แต่ไทยอย่าลืมว่าสังคมไทยเราชอบข่มกันด้วยการแต่งตัวนะ
ใช่
เอาฝรั่งนี่เขารู้สึกว่าคือทุกอย่างเหมือนความคิดเขาอะสมกับประเทศเขาอะแต่เราเนี่ยคือเรายังข่มกันด้วยสิ่งของ
ถ้าไม่มีเครื่องแบบ
เพราะว่าหนัก
ถ้าไม่มีเครื่องแบบมากดมาทาบไว้ให้ทุกคนเหมือนกันหมดเนี่ย
มัน
ก็จะเป็นอย่างที่ดรบอกว่าเกิดการบูลลี่ได้ง่ายขึ้น
บูลลี่กัน
เกิดจากที่เสียบอกว่ากูก็จะเครียดว่ากูจะใส่อะไรดีวะอย่างนี้ไง
ผู้ชายนะถ้าเกิดผู้หญิงยิ่งหนักกว่านี้
ไม่แต่ก็อย่างที่บอกในนี้ส่วนตัวนะก็คือมันใส่ได้แต่ถ้ามันมาจี้กันมากเกินไปบังคับเกินเหตุน้องผมนักเรียนต้องเกรียนติ่งหูต้องเท่านี้ไอ้นี่ติ่งหูสั้นกว่าชาวบ้านตัดเลยขึ้นมาหน่อยดีไหมมันก็ทำให้ถูกกดดันเหมือนกันไงมันก็ไม่ต่างกันถูกปะล่ะมันยิ่งกว่าการเอามาข่มมาอวดกันอีกผมว่า
ถ้าเกิดเฉพาะชุดผมไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดกติกาอื่นเรื่องการที่ครูมาซีเรียสใส่เช่นพับกระโปรงหน่อยเนี่ยครูก็จริงจังมากเกินไปถึงขั้นที่
อย่าเยอะเกิน
นี่คือคนนำนโยบายไปปฏิบัตินี่ภาษาการเมืองด้วย คนที่นำไอ้เรื่องเกี่ยวกับกฎปฏิบัติเนี่ยผมว่าจริงจังเกินไป
ผมอยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะใส่ชุดนักเรียนอ่ะเพื่อให้ใครสบายใจอ่ะถ้าเพื่อให้ครูอาจารย์หรือว่าคนที่ออกกฎสบายใจ เราก็คงต้องใส่เราทำอะไรไม่ได้พ่อแม่เราสบาย
ถ้าอนาคตวันหนึ่งประเทศเราจะไม่มีเครื่องแบบเหมือนญี่ปุ่นเหมือนญี่ปุ่นมีไหมญี่ปุ่นมีญี่ปุ่นเด็กเล็กไม่มีแต่เด็กเด็กม
ก็จะมี
ปลายมี
ญี่ปุ่นใครบ้านเรานะก็
แต่เด็กเล็กไม่มีนะเด็กเล็กผมดูโคนันดูอันนี้ยัง
เดี๋ยว
นั่นอยู่
ญี่ปุ่น
โคนันไม่ใช่บรรทัดฐานญี่ปุ่น
การ์ตูนบอกการ์ตูนเนี่ยมันบอกวัฒนธรรมเขาจริงๆไปดูโดเรมอนชินจังโคนันหรืออะไรที่เป็นการ์ตูนเอาง่ายเด็กประถมอ่ะมันไม่มีเครื่องแบบจริงๆ
ทุกวันนี้ผมเชื่อเลยว่า
แล้วของ เครื่องแบบตรงเป็นม.ต้นม.ปลาย
ก็เนี่ยเพราะการ์ตูนญี่ปุ่นมีเครื่องแบบผมเชื่ออยู่ว่าซูโงกุลแม่งมีจริง อยู่บ้านผมไม่สีทองทุกวัน
เราก็ใส่เครื่องแบบทีนี้ถ้าวันหนึ่งประเทศเราจะไม่มีเครื่องแบบเหมือนต่างประเทศแล้วเนี่ยคิดว่าไงบ้าง
ว่าด้วยการพัฒนาของ generation ใหม่ๆอย่างเงี้ย
ถ้าไม่มีเครื่องแบบแล้ว
ผมว่าไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาแต่จะมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่รู้สึกว่าไม่สบอารมณ์
เจนเก่า
เจนเก่าจะไม่สบอารมณ์เอ้ยมึงไม่
ก็อีกสัก100 ปีอะเจนเก่ามันก็ตายไปแล้วไง
แล้วก็ตายอย่าง ที่สังคมผู้สูงอายุอะไรเนี่ย
แล้วเตอร์ว่าไงถ้ามันไม่มีเครื่องแบบ
เพราะว่าถ้าเกิดมุมหนึ่งว่ามันจะวุ่นวายมากเกินไปเพราะว่ามีเครื่องเอางี้ผู้ใหญ่สังเกตไหมคุณครูจะแต่งชุดไอ้เครื่องแบบคุณครูราชการเฉพาะวันจันทร์ เราก็ควร
มีสักวันหนึ่ง
แต่ว่าพูดง่ายๆคือมีสักวันหนึ่งส่วนวันอื่นก็อย่ากำหนดเลย
ลดลงไปเรื่อยๆ
ก็คืออิสระในการแต่งก็จริงก็คืออย่ากำหนดสองคนที่คุณครูที่เอากฎไปปฏิบัติก็อย่าจริงจังก็แค่เลยติ่งหูถ้าเกิดสมมตินะถ้าเกิดเสื้อผ้าที่แบบปักอะไรที่มันไม่นั่นก็คือหยวนๆกันได้ก็หยวนๆเหมือนผู้หญิงเขาชอบพับกระโปรงอ่ะบางคนก็พับไปเถอะมันก็ดูดีอ่ะ ใครบางคนพับเวอร์เกินไปก็ คือเตือนกันดีๆอ่ะไม่ใช่ว่าเอะอะถึงผู้ปกครอง
ประเทศไทยมันเป็นสังคมของการบูลลี่ หนูรู้สึกว่าถ้าเราอะตั้ง mindset ว่าใครแต่งตัวยังไงก็ได้ที่ไม่หนักหัวใครอะหนูว่ามันโอเค ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเราไม่ได้ถูกบูลลี่เราไม่ได้ถูกเพื่อนบูลลี่ก็ไม่เกิดปัญหาความรุนแรงในโรงเรียน
ยูนิฟอร์มก็ยังคงสำคัญอยู่นะช่วงเวลานี้ ณช่วงเวลานี้แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าอย่างที่พี่กิ่งบอกเดี๋ยว mindset คนมาเริ่มเปลี่ยน generation ใหม่ก็ดันขึ้นเรื่อยๆทีเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ยูนิฟอร์มแล้วมันอยู่ที่วิธีคิดวิธีการทำตัวชุดอะไรถ้าคนทำตัวชั่วก็เอาไม่อยู่หรอกถูกไหมล่ะแบบไหนก็ได้เอาไม่อยู่หรอกถ้าคนมันจะดีแก้ผ้ามันก็ดีนึกออกไหมแก้ผ้าเดินมันก็ดี
จริงเหรอครับจริงเหรอ
พูดอะไรของคุณเนี่ย นั่นแหละประมาณนี้
โอเคดร.ครับ
ผมเห็นด้วยส่วนหนึ่งเช่นที่บอกว่าชุดเนี่ยที่เขาบอกว่าบ่งบอกถึง สถานะตรงนั้น
แยกแยะว่าเราอยู่ในฐานะอะไรเราทำอะไรอยู่
แต่ไม่ต้องทุกวัน และผมยังคิดอีกส่วนหนึ่งคือบางครั้งผมเห็นภาพตำรวจบางครั้งเราไม่ต้องดูทั้งชุดแค่กางเกงหรือส่วนที่เขาบางทีเขาข้างบนเขาใส่เสื้อยืด ก็คือบางวันเราก็แต่งแบบนั้นก็บ้างก็ได้ แล้วก็มีอิสระคือจะแต่งเฉพาะวันสำคัญหรือวันใดวันหนึ่งหรือวันที่สอบชอบที่น้องกิ่งบอกว่า mindset ของคนก็คือคุณครูก็อย่าจริงจังกับเรื่องมากเกินไปอย่างที่บอกว่าบางครั้ง ต้องใส่เข็มขัดด้วยเหรอชุดลูกเสือเช่นเดียวกันบางทีมีหลายชุดนักเรียนยังมีเสื้อสีกากีเสื้อขาวคุณจะแล้วชุดลูกเสืออีกมันมีอุปกรณ์ accessory เยอะเกินไปบางทีลดตรงนี้ลงบ้างนะครับแล้วก็ลดจำนวนวันบางทีลดแบบการแต่งกายครึ่งหนึ่งก็ดีนะผมว่าหลังจากนั้นก็อิสระในการแต่ง
ครูยังไม่ใส่ชุดเครื่องแบบทุกวันเลย
ใช่ครับผมเห็นราชการเขาแต่งเฉพาะวันจันทร์
โดยเฉพาะครูไว
ครับ แล้วเดี๋ยวไปคุยครูไวก่อนผมว่าเอาง่ายคือลดอะไรลงแล้วก็ลดความคิดของคนลงบ้างว่าอย่าจริงจังจนเสียจนเด็กต้องเสียอารมณ์ในการที่จะเรียนในวันนั้นด้วยครับผม
โอเคส่วนใหญ่ในห้องนี้นะครับสุดท้ายแล้วสรุปแล้วถึงใครจะมีประสบการณ์ที่ชอบหรือไม่ชอบกับเครื่องแบบนักเรียนหรือเครื่องแบบอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วหลายคนบอกว่ามันยังมีความจำเป็นอยู่มันยังต้องมีอยู่นะเรื่องของ unity เรื่องของการแยกแยะสถานะว่าคุณเป็นใครทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญเนี่ย ถ้าอย่างช่วงเด็กๆเนี่ยบางทีเครื่องแบบนักเรียนมันขัดเกลาวินัยเราให้เราต้องแบบมีวินัยในการที่จะต้องลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมาแต่งอะไรอย่างนี้ด้วยแต่หลายคนก็บอกว่าเอาให้มันเหมาะสมกับยุคสมัยเหมาะสมกับฐานะการเงินด้วยถ้าพ่อแม่เราหมดสตางค์ไปซื้อเยอะก็ไม่ไหว นี่แหละครับเป็นทั้งหมดทั้งมวลของ clublounge วันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ทุกเพจทุกช่องทางของ YouTube ของเพจต่างๆของทีวีพูลเลยแล้วก็ถ้าใครดูแล้วเห็นไม่เห็นชอบยังไงชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาถ้าครูวัยดูอยู่นะ <laughs> มาคอมเมนต์พี่กะปิด้วย วันนี้หมดเวลาครับเจอกันสัปดาห์หน้าไปก่อนครับ clublounge สวัสดีครับ